รามัญการละคร ขอเสนอนิยายรัก ชวนติดตาม เป็นเรื่องราวความรักของชายหนุ่มหญิงสาว เธอและเขาต้องพลัดพรากจากกันด้วยความจำเป็นบางอย่าง ขอเชิญท่านผู้ฟังมาร่วมติดตามว่าเขาและเธอจะเป็นอย่างไร ใน ครั้งหนึ่งแค่เคยรักกัน
เป็นยังไงบ้างยายน้อย
สวัสดีจ้ายายเดือนแหมผอมลงนะแต่ก็ว่าสวยขึ้นเป็นกอง
เธอก็เหมือนกันนะ สวยขึ้นเป็นกองเหมือนกัน <laughs> อ้อสวัสดีค่ะป้าฟัก ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ ป้าฟักไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะคะเนี่ย
เออค่ะ หลายสิบปีทีเดียว คุณวงเดือนสบายดีใช่ไหมคะ
สบายดีค่ะอ้อเดี๋ยวต้องออกตัวก่อนนะคะ ว่าที่พม่าเนี่ยอากาศอาจจะร้อนๆสักหน่อย ถ้าเป็นหน้าฝน ฝนนึกจะตกก็ตกเลยนะคะ
ตอนเนี้ยหน้าฝนกึ่งหน้าร้อนใช่ไหมจ้ายายเดือน
จริงๆแล้วมันก็หน้าหนาวอะแต่ว่ามันก็ผสมกันนะ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนก็ต้องปรับสภาพกันไปอ่ะขนกระเป๋าขึ้นรถกันก่อน เดี๋ยวฉันจะพาไปกินข้าว
จ้าตามใจเจ้าถิ่นเถอะจ้า
เออ ที่นี่ต้นไม้เยอะดีนะคะ
ค่ะ ที่พม่าต้นไม้เยอะมาก เรียกได้ว่าทั่วเมืองจะเต็มไปด้วยต้นไม้ แล้วอีกอย่างนะคะ ที่เนี่ยเขาห้ามตัดต้นไม้ด้วยค่ะ ติดคุกเลยทีเดียว ขนาดตัดในบ้านของเราเองอ่ะก็ยังไม่ได้เลยนะคะ จะต้องขออนุญาตจากทางราชการก่อน
โอ้ตายแล้วขนาดนั้นเชียวเหรอคะ
จริงๆนะคะ ที่เนี่ยเขาเอาจริงเอาจังมาก ต้นไม้ถึงได้เต็มเมือง บรรยากาศดี แต่เสียอย่างเดียวอ่ะ เมืองมันแน่นขยายไม่ได้อีกแล้ว รถก็เริ่มติดแล้วด้วย แทบจะไม่แตกต่างอะไรจากบ้านเราแล้วนะคะ เวลาที่จะไปไหน เราจะต้องเผื่อเวลาพอสมควร ไปค่ะ เราไปขึ้นรถกัน
ไปค่ะป้าฟัก
เออค่ะ
ฉันคิดว่าคู่หมั้นเธอจะมาด้วยซะอีก ผิดคาดจริงๆ เลยไม่ได้มีโอกาสเห็นหน้าว่าที่เจ้าบ่าวในอนาคต เธอน่าจะให้เขาตามมานะ มาเที่ยวพม่าบ้าง จะว่าไปแล้วมันก็โรแมนติกเหมือนกันนะ อาหารการกินก็เลิศรส โรงแรมก็ชั้นหนึ่ง มีให้เลือกตั้งมากมาย อ้าว ถอนใจทำไม นี่ฉันพูดอะไรผิดไปอย่างนั้นหรอ เธอถึงได้ถอนใจเฮือกใหญ่อะ
เปล่าหรอก
ฉันน่ะรู้นะว่าเธอไม่ค่อยจะเต็มใจเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเขาไม่ได้เลวร้ายอะไรมากมาย ฉันว่าเธอก็น่าจะให้โอกาสกับตัวเองนะ สมัยเนี้ยผู้ชายดีๆนะหายาก ไอ้ที่มีอยู่ก็ถ้าไม่มีเมียแล้วก็หันไปหากันเอง ส่วนที่เหลือก็เป็นพระ โอ้ย ชีวิตเนี้ยเกิดเป็นผู้หญิงอะโอ้ มันแสนจะลำบากยากเย็น ถ้าเกิดชาติหน้าฉันขอเกิดเป็นผู้ชายดีกว่า
จะเกิดเป็นหญิงเป็นชาย ฉันว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันนักหรอกนะ
ยายน้อย
หืม
เธอเนี่ยมีอะไรในใจหรือเปล่าเนี่ยฉันถามจริง
ไม่มีนี่
ๆยายน้อยเธออย่ามาหลอกฉันเลย ฉันน่ะเป็นเพื่อนกับเธอมาตั้งแต่เด็กๆนะฉันดูออกตอนเนี้ยเธอจะต้องมีอะไรในใจแน่ๆดูดวงตาของเธอสิ มันบอกว่าเธอกำลังมีความทุกข์อยู่ในใจใช่ไหม
ไม่มีนะ
เอาละเอาละ เดี๋ยวคืนนี้เธอจะต้องเล่าเรื่องของเธอที่เธอไม่สบายใจให้ฉันฟังนะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันโกรธเธอจริงๆด้วยตกลงนะ
อืม
เอาล่ะ ตอนนี้เราก็อาบน้ำกันเรียบร้อยละ เธอมานั่งตรงนี้เลยที่เตียงเนี่ย แล้วก็เล่าให้ฉันฟังให้หมดเลยนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฉันว่านะ เรื่องที่เธอไม่สบายใจอ่ะมันจะต้องเป็นช่วงที่เธอกับฉันไม่ได้เจอกัน ก็ต้องเป็นช่วงที่เธอจบม.6 แล้วเข้ามหาวิทยาลัยใช่ ต้องใช่แน่ๆเลย นี่น้อย เราสองคนเป็นเพื่อนกัน ยังไงก็แล้วแต่ เธอมีความทุกข์ใจฉันก็ทุกข์ไปด้วย แล้วอีกอย่าง ตอนนี้เธอได้มาอยู่ที่พม่ากับฉันละ เราสองคนน่ะจะได้กลับมารำลึกถึงวันเก่าๆ ที่เธอกับฉันน่ะเคยทำร่วมกันมาที่เนี่ยนะมันมีร้านรวงที่น่าไปนั่งคุย จะว่าไปสวยกว่าร้านในเมืองไทยบางร้านซะอีกนะเธอ
ฉันอยากจะไปไหว้พระ ที่นี่วัดสวยใช่ไหม
ก็บางวัดมันก็มีทั้งสวยแล้วก็ไม่สวยนะ จะบอกว่าสวยหมดเดี๋ยวเธอก็จะหาว่าฉันไม่รักเมืองไทย
ก่อนที่จะทำงาน ฉันอยากจะไปไหว้พระ วันหลังจะได้ไปเอง
อ้าวแล้วเธอไม่ให้ฉันไปด้วยเหรอ
แล้วเธอจะไปกับฉันหรือเปล่าล่ะ เธอต้องทำงานนี่นา ฉันน่ะจะไปตอนไหนก็ได้ เพราะว่าฉันทำงานส่วนตัว
จ้า ฉันน่ะลืมไปว่ามีเพื่อนรวย <laughs> ทำธุรกิจของตัวเองไม่ต้องมานั่งเป็นลูกน้องเหมือนฉัน
ฉันว่านะ เป็นลูกน้องเขานะไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากมาย แต่เป็นเจ้าของนี่สิ เครียดจะตายไป ต้องมานั่งปวดหัวเรื่องคนงาน ไหนจะเรื่องเงิน โอ้ย สารพัดที่จะประดังประเดเข้ามา ใครไม่รู้หรอกว่าการที่เราลงทุนทำอะไรนะ่ะ มันเสี่ยงขนาดไหน
แต่ว่ากำไรมันดีนะ
ใช่ ก็ดีจริงละ แต่กว่าจะได้กำไรน่ะ ไม่รู้ว่าจะต้องขาดทุนตั้งเท่าไหร่ต่อทั้งเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวก่อน เธออย่าเพิ่งพูดเรื่องอื่นเลย มาพูดเรื่องของเธอก่อน ว่าเธอไม่สบายใจเรื่องอะไรกันแน่
ท่านผู้ฟังกำลังอยู่กับเรา รามัญการละคร
หนักใจขนาดนั้นเชียวเหรอ ฉันว่านะ สีหน้าและการถอนใจแบบเนี้ย มันไม่น่าจะเป็นเรื่องงานที่พม่าแน่นอนเลย มันน่าจะเป็นเรื่องที่มันสุมอยู่ในใจ ใช่ปะ หรือว่าเรื่องมั่นของเธอ เอ ฉันว่าเรื่องมั่นเนี่ย มันก็ไม่น่าจะหนักใจอะไรเลยนะ ก็เธอบอกกับฉันเองนี่ ว่าเขาก็อาจจะเปลี่ยนใจได้ ถ้าหากวันเวลาเปลี่ยนไป แล้วถ้าอย่างนั้นน่ะมันมีเรื่องอะไรอีกอะที่ฉันยังไม่รู้ฮะ
เธอรู้ไป มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรฉันหรอก
มันก็ไม่แน่หรอกนะเรื่องแบบเนี้ย เห็นมานักต่อนักละว่าไอ้ที่ช่วยไม่ได้เนี่ยสุดท้ายก็ช่วยได้นะ
เรื่องมันนานมาแล้ว
เรื่องมันนานมาแล้วแต่ว่าเธอก็ยังเก็บมาคิด ก็แสดงว่ามันต้องเป็นเรื่องที่สะเทือนใจพอสมควร แถมยังไม่ลืมอีกด้วย งั้นก็ต้องเป็นรักฝังใจหรือเปล่า
อืม ใช่
เฮ้ยจริงเหรอ
แหม ทำไมจะต้องจับไหล่ฉันเขย่าด้วยนะ
มันก็ไม่น่าเชื่อ ว่าคนอย่างเธอจะมีรักฝังใจกับเขา ฉันคิดว่าคนสวยๆอย่างเธอมีแต่จะทำให้คนอื่นเขาอกหักเล่นต่างหากเล่า
เธอคิดผิดแล้วล่ะวงเดือน
อ่ะจริงเหรอ
คนอย่างฉันนะ
เออ
ไม่เคยทำให้ใครอกหักเลยแม้แต่ครั้งเดียว
แล้ว ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร ทำไมฉันถึงไม่รู้เรื่องนี้เลย
ก็ตอนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยอ่ะ
อ๋อมีน่าล่ะเรื่องเนี้ยมันถึงไม่ผ่านหูผ่านตาฉันเลย ไม่อย่างนั้นน่ะฉันจัดการให้ไปเรียบร้อยแล้ว
แหม ทำอย่างกับเป็นกามเทพแบบนั้นแหละ
แล้วนี่เธอไม่เจอกันเลยเหรอ
ใช่ ตั้งแต่จบมาก็ไม่เคยเจอกันอีกเลย ฉันเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น อยู่ๆเขาก็หายหน้าหายตาไปอย่างนั้นแหละ
เออ หรือว่าเขามีแฟนใหม่อย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่นะ ฉันมั่นใจว่าเขาไม่มีแฟนใหม่แน่นอน ตอนที่คบกันน่ะ เขาไม่มีท่าทีว่าจะเจ้าชู้เลยนะ ตั้งใจเรียน เราเจอกันตอนเที่ยง แล้วก็ตอนเลิกเรียนแป๊บหนึ่ง แล้วว่าเขาจะต้องทำงานหลังเลิกเรียน
ทำงานส่งตัวเองเรียนอย่างนั้นด้วยเหรอ
ใช่จ้ะ
อุ๊ยเก่งจังเลยแก เรียนวิศวะแถมส่งตัวเองเรียน ถึงตัวจะดำแต่หน้าตาคมคายแหม ฉันน่ะอยากจะเห็นจริงๆเลยว่าตัวจริงจะหล่อขนาดไหน เขาถึงสามารถทำให้เพื่อนของฉันเก็บเอามาคิดได้จนถึงทุกวันนี้
ฉันลืมไม่ลงหรอก
ฉันเข้าใจความรักน่ะมันทำให้คนจดจำไปได้จนถึงวันตายนั่นแหละ เออว่าแต่ผู้ชายคนนั้นเขาชื่ออะไรเหรอพ่อเทพบุตรสุดหล่อของเธอน่ะ
ฟิล
อุ๊ย แค่ชื่อก็ชวนฝันแล้วแก เอ๊ะแต่ว่า ถ้าไม่ได้เจอกันนานขนาดเนี้ยแล้วจะไปตามหาเขาที่ไหนล่ะป่านเนี้ยฉันว่านะเขามีลูกมีเมียไปแล้วหรือเปล่า
คงจะมีแล้วละมั้ง
นั่นสินะ ฉันว่า เธอทำใจซะเถอะ อย่าไปคิดถึงเขาเลย ยังไงซะมันก็คงไม่กลับมาเหมือนเดิมอีกแล้วอ่ะ ฉันไม่ได้พูดให้เธอเสียใจหนักขึ้นไปหรอกนะแต่ฉันน่ะเป็นห่วงเธอยายน้อย เธอลองเปิดใจ ฉันเชื่อว่าเธอจะต้องเจอคนที่ดี
ขอบใจมากนะริชาร์ดวาวาด้วย
เรื่องอะไรครับคุณฟิล
ก็เรื่องที่พาผมไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะสิ วันนั้นน่ะ ถ้าไม่ได้ริชาร์ดกับวาวา ผมก็คงจะลำบาก เพราะไม่ค่อยชินทาง แล้วก็ยังไม่ค่อยรู้ว่าโรงพยาบาลของพม่าเขาอยู่ที่ไหน แค่ถนนในย่างกุ้ง ผมเองก็ยังไม่ชำนาญเลย หาภาษาพม่าไม่ออก สงสัยจะต้องไปเรียนแล้วล่ะ ไม่งั้นทำงานอยู่ที่นี่ลำบากแน่ๆ แถมยังจะต้องอยู่อีกหลายปีซะด้วย
ป้ายก็มีภาษาอังกฤษนะครับ
แต่บางป้ายเขาก็ไม่ได้เขียนภาษาอังกฤษนะริชาร์ด ผมน่ะงงทุกที
ภาษาพม่าน่ะบอบาสอนได้เองครับ รับรองว่าคุณฟิลจะต้องพูดได้ภายในไม่กี่เดือนแน่นอน บอบาน่ะ เคยสอนฝรั่งมาแล้วนะครับ เขาก็พูดได้ด้วยนะ เขาบอกว่ามันไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ว่าแต่ว่าคุณฟิลจะเรียนจริงหรือเปล่าครับบอบาจะได้เริ่มสอนให้เลย
วาวา ไม่เห็นเหรอว่าคุณฟิลน่ะงานรัดตัวขนาดไหน รู้ไหมว่าโครงการเนี่ยเขาเร่งจะตายไป จะต้องเสร็จให้ทันกำหนดนะ ถ้าไม่ทันน่ะคุณฟิลโดนเล่นงานตายแน่เลย
จริงเหรอครับ ว้าวว่าอุตส่าห์ตั้งใจ อยากจะสอนให้คุณฟิลพูดภาษาพม่าได้อะ
เอาเป็นว่าผมน่ะอยากจะเรียน แต่ต้องหาเวลาว่างให้ได้ก่อน รับรองว่าจะต้องเรียนแน่ๆ ไหนๆก็มาทำงานที่นี่แล้ว จะให้เสียเที่ยวได้ยังไง
ก็อย่าให้เสียเที่ยว หาแฟนพม่าไปด้วยเลยครับ
วาวาขอสมัครคนแรกเลยครับ <laughs>
วาวาตื่นได้แล้วเช้าแล้วนะ
โอ้โหแหมไม่ส่งเสริมกันเลยอ่ะ
ช่วงเวลาแห่งการรับฟังได้จบลงแล้ว จากบทประพันธ์และบทละครวิทยุ โดยฑีฆา ชานชลา ขอเชิญติดตามรับฟัง รามัญการละครได้ในตอนต่อไป กรุณาให้กำลังใจทีมงานของพวกเรา ด้วยการกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ รามัญการละครขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ